หกครับ อ้าวเชิญเลยครับ
อ้าวสองผัวเมียอีกแล้ว
อ้าว ถือถือ ถือไปแนะนำเลยครับชื่ออะไรอ้าว
หายเอาไป เอาไปได้สิบไร่แล้วสองผัวเมียเนี่ยสองลูก
อ้าว ต่อไปนะครับ หมายเลขสี่เก้า สี่เก้าอยู่ไหม
เหลือสองเจ็ดเนี่ย
สี่เก้ากลับบ้านแล้วนะผมจับใหม่เลยนะ อ้าวเชิญเลยครับบอกชื่อด้วย บอกชื่อเลยอ่ะ
เหลือสองเจ็ดเนี่ย
อ่ะนี่ครับ อ่าจดชื่อด้วย อ่ะคนต่อไปเลย รางวัลเยอะ <laughs> หมายเลขสี่เจ็ด
อันน่ะไม่ใจอีกว่ะ
สี่เจ็ดอยู่ไหนครับ อ่าอยู่ข้างหน้าอ่ะจดจดชื่อให้แม่ด้วย อ่านี่นี่นี่ อ้าวไม่ต้องเสียใจยังเหลืออีกหลายรางวัล หมายเลขที่จะควรจะได้ต่อไปสามเก้า สามเก้าอยู่ไหน
ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมานี่
อ้าวเจอแล้วตัวอ่าเจอเลยครับบอกชื่อด้านหน้าเลย ชื่ออะไรครับ อ้าวถ้าขนาดนี้ไม่ได้ใช้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เหลือกี่รางวัล
ได้ทางบ้าน
อ้าวเหลือห้ารางวัลยังมีสิทธิ์ลุ้นนะครับเอาแจกกันให้หมดสามเจ็ด สามเจ็ด อ้าวถ้าไม่ได้นี่ก็ไม่เป็นไรนะอย่าอย่าอย่าซีเรียสนะเพราะแจกเต็มที่เลย
เอาได้สองผัวเมียอีกแล้วว่ะ
อ่ะสามเจ็ดเชิญแนะนำ แนะนำตัวเลยครับ อ่า
ต้องเอาไปลอง
ไม่ได้ใช้คราวนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
ต้องเอาไปลองสองคนสองสิบไร่เลยเนี่ยสองลูก
สามสาม สามสามอ้าวเชิญเลยแม่เห็นไหมได้ใช้แล้ว
เขาไม่ได้ฉีดใส่
อ้าวเชิญเลยครับแม่เดี๋ยวบอกบอกชื่อด้วยนะ
เขาไม่ได้ฉีดใส่ไปเลยนะ
อ้าว แจกเกินไปเกินยี่สิบรางวัลไปเนี่ย หมายเลขต่อไปสี่ห้า สี่ห้าอ้าวได้แล้ว จับเองไม่ได้อ่ะเชิญเลยพี่ บอกบอกบอกด้วย นี่บอกจดชื่อแม่ยัง อ่านี่พี่อะไรอ่ะ สองรางวัล อีกสองรางวัลสุดท้ายแล้วนะใครไม่ได้นี่อย่าไปเสียใจนะเต็มที่แล้วอ่ะจะให้แจกทุกคนมันก็ไม่ใช่ละ
ใครยังไม่ได้
อ่า อ่ะใครใครยังไม่ได้อยากจับ
เอามานะใครอยากได้มา
อ่ะมาจับรางวัล นี่มันแทบจะหมดถุงอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่รู้จะพูดยังไง
อยากแจกอีก
เราแจกกันเต็มที่แล้วนะสี่หก สี่หกอยู่ไหนอ้าวเชิญมาเลยป้าป้าชื่ออะไรครับ ป้าต้อยป้าต้อย ป้าต้อยอีกหนึ่งรางวัลอ่ารางวัลสุดท้ายอันนี้ป้าต้อย อ้าว
สองเจ็ดก็สอง
มันยังนี่แค่ปุ๋ยนะยังเหลือยาอีกนะอย่าลืมนะ ยังมียาอีกนะ ลืมยาไปแล้วเหรอ สองห้า สองห้าครับอ้าว ชื่ออะไรครับ ผู้ใหญ่พรอยู่ไหมเนี่ย